เริ่มต้นสรุปข่าวเช้าของเราในวันนี้ครับไปดูกันที่ดัชนีในคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวเข้าสู่แดนอ้าวนึกว่าบวกซะแล้วนะครับยังเป็นตัวเดียวที่ยังติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดบวกมากที่สุดเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดลบเล็กน้อยนะครับในวันพุธแต่ว่าดัชนี NASDAQ พุ่งกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปิดในแดนบวกโดยได้รับแรงหนุนจากหุ้น Alphabet รวมทั้งความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้ ศาลสหรัฐนะครับมีคำตัดสินครั้งสำคัญเลยในคดีต่อต้านการผูกขาดโดยอนุญาตให้ Google ไม่ต้องขายธุรกิจเบราว์เซอร์ Chrome ในและก็สามารถนะครับจ่ายเงินให้กับบริษัท Apple ต่อไปได้ตามข้อตกลงเดิมแต่มีคำสั่งให้ต้องแชร์ข้อมูลการค้นหาแก่บริษัทคู่แข่งเพื่อส่งเสริมการแข่งขันในตลาด Search ออนไลน์นอกจากนี้ศาลยังอนุญาตให้ Google นั้นสามารถเก็บรักษาระบบปฏิบัติการ Android ไว้ได้ซึ่งทั้ง Chrome และก็ Android นั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในธุรกิจโฆษณาออนไลน์ที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับทาง Google คำตัดสินดังกล่าวนะครับเป็นผลสืบเนื่องมาจากการต่อสู้ทางกฎหมายที่ยาวนานถึง ห้า ปีระหว่าง Google และก็หน่วยงานกำกับดูแลที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการผูกขาดตลาดของ Google มาโดยตลอด โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับผู้พิพากษานั้นมีคำวินิจฉัยว่า Google นั้นมีพฤติกรรมที่ผูกขาดตลาดการค้นคว้าและโฆษณาออนไลน์อย่างผิดกฎหมาย ข่าวความคืบหน้าล่าสุดนี้นะครับก็ช่วยหนุนนำให้กับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับอย่าง Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google นั้นพุ่งขึ้น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยและก็หุ้น Apple นั้นปรับตัวขึ้น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและก็ยังเป็นปัจจัยหนุนดัชนี NASDAQ และก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในตลาดเข้าสู่แดนบวกกันไปอีกด้วย ตลาดนั้นยังได้รับปัจจัยบวกจากความหวังที่ว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานที่อ่อนแอและเจ้าหน้าที่เฟดนั้นได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับภาวะตลาดแรงงานโดยนายคริสโตเฟอร์วอลเลอร์สมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดเปิดเผยกับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ว่าในขณะที่ตลาดแรงงานเริ่มแย่ลงผมคิดว่าเราจำเป็นต้องเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมที่จะถึงนี้โดยเราสามารถปรับอัตราดอกเบี้ยตามสถานการณ์และผมนั้นไม่กังวลเลยเกี่ยวกับเงินเฟ้อจากการเรียกเก็บภาษีศุลกากรครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นคืนที่ผ่านมานะครับและการฟื้นตัวของดัชนีหุ้นนั้นมันส่งผลทำให้ราคาทองคำเกิดการย่อตัวตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ ต่อมาครับมาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันดีกว่าคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ปิดตัวร่วง หนึ่งจุดหกสอง เหรียญกังวล โอเปก พลัส เพิ่มการผลิตน้ำมันครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันพุธ หลุดจากระดับ หกสิบสี่ ดอลลาร์ ท่ามกลางความวิตกกังวลว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกและก็ชาติพันธมิตรอย่าง โอเปก พลัส อาจตัดสินใจเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในการประชุมวันอาทิตย์นี้ สมาชิก แปด ชาติของกลุ่ม โอเปก พลัส ได้แก่ ซาอุดิอาระเบีย รัสเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คูเวต โอมาน อิรัก คาซัคสถาน และแอลจีเรีย จะจัดการประชุมผ่านระบบออนไลน์ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน เพื่อพิจารณาเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันสำหรับเดือนตุลาคมครับ แหล่งข่าวจากกลุ่ม โอเปก พลัส เปิดเผยว่า โอเปก พลัส นั้นอาจจะพิจารณาเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในการประชุมวันอาทิตย์นี้ เพื่อชิงส่วนแบ่งในตลาดน้ำมัน หลังจากที่ โอเปก พลัส มีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวันสำหรับเดือนกันยายน ในการประชุมครั้งหลังสุดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ โอเปก พลัส นั้นได้ปรับลดกำลังการผลิตต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานหลายปี เพื่อพยุงราคาน้ำมันในตลาด แต่ในปีนี้เอง โอเปก พลัส นั้นได้เริ่มเปลี่ยนท่าที เพื่อที่จะกลับมาแย่งชิงส่วนแบ่งในตลาดอีกครั้ง โดยเริ่มทำการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนเมษายน ภายใต้แรงกดดันของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เรียกร้องให้โอเปกนั้นปรับเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อช่วยควบคุมราคาในตลาดน้ำมัน ทางด้านของนักวิเคราะห์นะครับจากทางธนาคาร เอส อี บี ก็คาดการณ์ว่าหาก โอเปก พลัส นั้นเพิ่มกำลังการผลิตตามโควต้าใหม่ ก็จะเกิดภาวะน้ำมันล้นตลาดอย่างมีนัยสำคัญนะครับตั้งแต่เดือนกันยายนในปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจะทำให้ปริมาณน้ำมันในสต็อกนั้นปรับตัวสูงขึ้น เดี๋ยวผมขยายความนิดนึงนะครับสำหรับบางท่านอาจจะงงนะเอ๊ะผลิตเพิ่มแล้วมันยังไงเหรอคุณครับนะทุนจำหลักการง่ายๆไว้เลยว่ายิ่งเพิ่มกำลังการผลิตจะยิ่งเป็นลบกับราคาน้ำมัน ถ้ายิ่งลดการผลิตก็จะยิ่งเป็นบวกกับราคาน้ำมัน ถามต่อว่าแล้วทำไมเพิ่มการผลิตเนี่ยมันถึงจะเป็นลบกับราคาน้ำมัน สิ่งเหล่านี้นั้นเป็นไปตามกลไก demand supply demand supply ก็ปริมาณความต้องการกับการสนองความต้องการ พูดแล้วมันจะงงถ้าใช้ภาษาเศรษฐศาสตร์ เอาง่ายๆครับนักลงทุนครับ สมมุติว่ารถยนต์โบราณนะครับ ถ้าเทียบกับรถบ้านทั่วๆไปณสมัยปัจจุบัน รถยนต์โบราณเนี่ยต่อให้มีอายุนานมากแล้ว แต่ถ้าเป็นรถสะสมมันมีจำนวนเป็นยังไงครับจำนวนมันจะน้อย พอจำนวนน้อยแล้วราคาเป็นยังไง ราคาจะสูง ต่างกันกับรถอย่างเช่น Toyota Vios อะไรแบบนี้ครับ วิ่งกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ปริมาณเยอะไหมครับ เยอะมากครับ ใครๆก็ใช้กัน ราคาเป็นยังไงครับ ราคาถูกมาก ถ้าไปเทียบกับรถพวกสมัยโบราณที่เขาสะสมกัน แค่นี้เองครับ เป็นไปตามกลไก สินค้าอะไรที่มีมาก ราคามักจะถูก สินค้าอะไรที่มีน้อย ราคาก็มักจะแพง นั่นแหละครับ คือความหมายของ demand และ supply นะครับ ส่วนราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ยังคงปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปแม้ว่าจะลดช่วงบวกลงมาเล็กน้อยหลังจากการฟื้นตัวของตลาดหุ้น โดยสำนักข่าวยังคงรายงานเหมือนเดิมนะครับว่านักลงทุนนั้นยังมีความหวังว่าธนาคารกลางจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ และก็ยังมีความไม่แน่นอนด้วยนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องภาษีศุลกากรครับ นี่คือข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคืนที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูข่าวตั้งแต่หลังช่วงเที่ยงคืนกันบ้างจนถึงช่วงเช้า ผมก็ได้รวบรวมมาให้นักลงทุนอีกชุดหนึ่งครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม ตัวนี้รายงานเข้ามาล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าจีนเก็บภาษีตอบโต้สหรัฐ อ้าว มีการตอบโต้กันแบบนี้ราคาทองต้องบิน แต่ประทานโทษตลาดยังไม่เล่นประเด็นตรงนี้กัน ไม่งั้นทองบินไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นคีย์หลักสำคัญที่ตลาดจะเล่นกันนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดข่าว จีนนั้นประกาศเก็บภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดหรือว่า anti-dumping duties นะครับ ประมาณ สามสิบสามจุดสาม ถึง เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ กับการนำเข้า ใยแก้วนำแสงจากสหรัฐ หลังสืบสวนใช้เวลายาวนานกว่า หก เดือน ต่อมาครับการคาดการราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยทาง Citi ซึ่งเป็นวานิชธนกิจครับก็เป็นเจ้ามือในตลาด Forex ของเรานั่นแหละ คาดการณ์ว่าราคา silver นั้นอาจจะขึ้นแตะ สี่สิบสาม ต่อออนซ์ภายในไม่กี่เดือน ส่วนราคาน้ำมันเบรนท์คาดว่าจะลดเหลือ หกสิบสอง บาร์เรล จากเดิมที่เคยคาดว่าน่าจะขึ้นไปประมาณ หกสิบห้า บาร์เรลครับก๊าซธรรมชาตินะครับคงเป้าระยะสั้น สามจุดแปด เหรียญ ต่อมารายงานสต็อกน้ำมันดิบภาคเอกชนอ่ะตัวนี้รายงานกันไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลย Beige Book ของเฟดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานของเฟดสาขาต่างๆออกมานะ รายงานโดย Philly Fed นะครับพบว่าเศรษฐกิจสหรัฐส่วนใหญ่นั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ดังนั้นประเด็นตรงนี้นะครับในช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยคนเขาก็เลยไม่ได้เล่นกันครับ แล้วก็มีการออกมากล่าวของคุณนิวส์แคชคาริซึ่งเป็นประธานเฟดสาขามินนิแอโปลิสเขาได้ย้ำว่าเฟดนั้นยังไม่จบงานในการดึงเงินเฟ้อกลับสู่ สองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเงินเฟ้อยังสูงนะ แต่ว่าตลาดแรงงานเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวลงเหมือนกัน เตือนว่าเฟดกำลังเข้าสู่จุดที่ซับซ้อน เพราะว่าจะต้องรักษาสมดุลหลายด้าน การคอมเมนต์ตรงนี้ตลาดเล่นกันไหมมีผลไหมยังไม่ได้มีเท่าไหร่นะครับอ่านี่ก็คือทั้งหมดแล้วครับที่รวบรวมมาให้กับนักลงทุนจนถึงช่วงเช้าวันนี้ ขอบพระคุณครับผม และอย่าลืมนะครับ ใครอยากจะศึกษาเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารนะครับ บางทีเรื่องของการศึกษาข่าวเพื่อจะนำไปเทรดในตลาด Forex มันใช้เวลานักลงทุนครับ ก็แค่เข้ามาอ่านไฟล์ที่ผมเตรียมไว้ให้ เพราะอะไร ข่าวแต่ละข่าวเนี่ยผมได้ทำการสรุปในส่วนของตัวผลกระทบมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักลงทุนอ่านทุกๆวันวันละห้านาทีแบบนี้เราก็จะซึมซับไปเรื่อยๆว่าอ๋อเวลาเจอข่าวแบบนี้นะครับผลกระทบกับตลาดนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองแต่ว่านักลงทุนนั้นต้องอาศัยแรงนิ้วมือของนักลงทุนนะไปกดรับไฟล์ใน ไลน์ at Official ของผมครับเพราะว่าผมโพสต์เอาไว้ให้ในนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีมีเงื่อนไขเสียค่าใช้จ่ายอะไรตัวนี้เราโพสต์ให้ไว้ในทุกๆเช้าอยู่แล้วเพราะว่าผมเองก็ต้องมานั่งอ่านพวกนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะแชร์แบ่งปันให้กับพี่ๆนักลงทุนได้อ่านด้วยแคปหน้าจอเอาไว้นะทุกคนนะขอบคุณครับ